สวัสดีค่ะ เรามากินทับทิมกัน ก็จะปอกแบบ เหมือนมะม่วงเลย สับสับอย่างเงี้ย เม็ดมันใหญ่ๆนะ ดูสิ เม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่มาก อันนี้ก็คือเวลาจะมากินทับทิมทีไรต้องใส่เอี้ยมอย่างเงี้ยแหละค่ะ กันเปื้อน มันกระเด็นไปทั่วเลย เม็ดใหญ่ๆ หวาน เดี๋ยวผึ้งก็จะได้เตรียมตัวกลับเมืองไทยอีกแล้วนะคะเนี่ย อันนี้เป็นการแบบจองตั๋วไว้ตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะ ช่วงก่อนที่พ่อจะเสียนะ จองตั๋วเครื่องบินแล้วก็จองโรงแรมเอาไว้นะคะ คือแผนทุกอย่าง มันล้มเลิกหมดเลยอะ่ะ เพราะว่าพ่อมาเสียไง ก็เลยแบบว่าได้ ยกเลิกโรงแรมไป ยกเลิกการจองโรงแรมไป จองก็คือเหมือนเราก็จ่ายเงินไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าก็ยังดีหน่อย เพราะว่าเขาก็จะเขียนระบุเอาไว้ว่า ถ้าเวลาเราต้องการยกเลิกอ่ะ เขาก็จะคืนเงินให้เราฟรี แต่ว่าเราจะต้องยกเลิกก่อนช่วงเดือนไหนอย่างเงี้ยละค่ะ ผึ้งก็เลยยกเลิกไปแล้ว ก็ได้เงินคืนมา ถ้าเวลากลับเมืองไทยอ่ะ ส่วนมากผึ้งก็จะจองตั๋วเอาไว้ล่วงหน้า หลายเดือนเหมือนกันนะ เพราะว่า เราก็จะได้ตั๋วในราคาที่มันแบบว่าไม่ได้แพงมาก ถ้าเราจองเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆอ่ะ ซื้อตั๋วเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆอ่ะ ส่วนมากก็จะไม่ค่อยได้แกะใส่ตู้เย็นหรอกค่ะ อย่างเงี้ย ส่วนมากก็จะกินสดๆแบบนี้เลย เวลากินไอ้ทับทิมเนาะ กินทับทิมจะไรก็จะใส่เอี้ยมอย่างเงี้ยแหละค่ะ เพราะว่ามันกระเด็น กระเด็นเปื้อนเสื้อผ้า เคยคิดจะแกะใส่ตู้เย็นเอาไว้กินเหมือนกันนะ แต่ว่ายืนแกะทีไรมันไม่ถึงอะค่ะ มันไม่ถึงตู้เย็นสักทีอะ เม็ดใหญ่ๆ เพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นนะคะ มันก็จะเย็นฉ่ำมากเลยนะ กัดไปนี่เสียวฟันเลยนะคะเนี่ย มันหวาน ทั้งหวานทั้งเย็นนะคะ เม็ดใหญ่ๆน้ำฉ่ำๆ กินของคาวไปก็จะต่อด้วยผลไม้แบบเนี้ย มันติดเป็นนิสัยเนาะ มันต้องได้แบบว่าผลไม้มาล้างปาก ให้ดูเปลือกนะคะ กินหมดละ อันนี้ก็จะเป็นเศษพวกนี้เพิ่งก็จะเอาไปเก็บไว้รวมกันกับไอ้ที่ว่าเป็นเศษผักที่มันเหลือจากในครัว ก็จะเอาไปเป็นปุ๋ยหมัก เอาไปไว้ที่สวนผักนะคะ เอาไปโรยที่สวนผัก ผึ้งก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม แล้วเราก็เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ